ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ ไม่ขึ้นวะ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับ อาร์ซีเกมเมอร์ทีวีนะฮะ อ่า วันนี้เราก็มาอยู่กับ อ่า ใครครับ
จี บี เอส Scatter Game นะ
เสียงเบาไหม ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เสียง เอ่อ ตีก่อนได้บน พร้อมพูดพร้อมกัน อ่า วันนี้ครับผมก็มาเล่น mini carnival นะครับ มันจะขึ้นมาอะไรก็ไม่โหลดหรอก จะเล่น mini carnival โอเคครับ ใครที่อยากเล่นกับผมนะครับ อ่า ดู skin ชื่อ อาร์ แปดเก้าสาม นะครับ แล้วก็ใคร
ไม่มีใครอยากเล่นด้วย
ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากเล่นกับผมดูตรงไหนวะจะไม่ได้ละ อ่า นี่ครับ ไอ ดี นะครับ กดเลยฮะ สองสามหกสามหกแปดห้า นะครับ โอเค เอาใหม่ สองสามหกสามหกแปดห้า
เกมนี้อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามีเพื่อนอยู่ด้วยนะ
อ่า อาจจะมีคำหยาบ นะครับ แล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนหรือเสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ
ครับผม เพราะว่ามีคนคุยกันอยู่นะฮะ
แล้ว อ่า มีคนคุยกันอยู่ข้างๆนะครับ แล้ว โอ้โห ยิ่งพูดยิ่งคุยดังครับ เราจะเล่น The Hunger Game กันนะครับ
เพราะเราอยู่ใน
เกมแรก อยู่ไหนไหน อยู่ที่โรงเรียนนะครับ
คาเฟ่อะ
คาเฟ่ก็ที่โรงเรียนนั่นแหละคาเฟ่ เอ้ย คนนี้เหมือนผมเคยเล่นด้วยแล้วอะ
ความมั่งเลย
ฆ่าทำไม ตอนนี้มันเข้าห้องครับ ฆ่าไม่ได้ T E A M นะครับ เราพิมพ์ไป T E A M ทีมมาเพื่อน วิ่งตามอ่ะ ทีมไหม
ไม่รู้อะ
ไม่ทีมก็ได้ ตอนนี้คนเข้า
เอ้ยน้ำมันกากเว้ย
มาในห้องเราห้าคนแล้วนะครับ หกคนละเจ็ดคนละ เหลือคนเดียว กดไฮก่อน T E A เอ้ย T A E A M โอเคครับ
เออพี่โอพิมพ์เขาทีมก็ไม่คล่อง
แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติด หรือกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วย โอเค เริ่มกันเลยนะฮะ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย โอเคครับ
เคี้ยวกินน้ำแข็ง
กิน กินน้ำแข็ง โอเคครับ ผมเล็งอย่างสองอย่างครับ เออ ปืนใหญ่กับที่วิ่งเร็ว ถ้าได้ก็จะดีมาก
ปืนใหญ่บาสก้าทศวรรษนะครับผมในรีบอลไม่ใช่แล้ว
เอ้ย ไม่ได้อะไรเลยครับ ปรากฏคือผมไม่ได้อะไรเลย แต่ประเด็นคืออย่าตายก็ เอ้ย มันแหลก อย่าตายก็พอครับ เดี๋ยวผมจะเดินตรงไปครับ มันเหมือนจะมีคนเดินตามผมมานะ ไม่มี โอเคครับ
หลอนไปเองแล้วอาร์ต
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนกล้อง เดี๋ยวโดน โอเคครับ นี่ ไฟฟ้าดู โอเคครับ เลือดทุกคนลด เลือดทุกคนลด
โดนฟ้าผ่าสาบานกับใครไว้
ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้ โอ้โห ไม่ใช่ละกล้อง เดี๋ยว อาจจะมีคำหยาบสักนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วย โอ้ย มันเล่นไฟฟ้า อาหาร กินก่อน ไฟฟ้า ใช้ ดีครับ อ่า โอเคครับ ตอนนี้ตายไปหนึ่งคนครับ เนื่องจากเราฆ่า เอ้ย เอ้ย อย่าให้มันได้ปืน
ไปฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
อย่าให้มันได้ปืน
ฆ่าดิโอ้โหชักช้าอยู่ยายอ้าวยิงยิงเออ
โอเคครับ มันเหมือนตายอีกหนึ่งครับ
อืมลมมหน้า ของคุณอาร์ตเขาก็ใส่หมวกฟางเหมือนลูฟี่เลยนะ
ตายไหมตายอีกหนึ่งครับโอ้โหโคตรโคตรเก่งเอ้ยแม่งได้ปืนบอม
เฮ้ยไม่ใส่หมวกฟางเหมือนกันฆ่าแม่งเลย
แม่งได้ปืนบอมแม่งได้ปืนบอมไอ้เหี้ยโดนยิงโดนยิงชิบหาย
ฆ่าแม่งเลยไม่ ไม่ใส่หมวกฟางเหมือนกันนะฆ่าแม่งเลยดิ
มันมันมันมีปืนบอมจะเล่นมันได้ไงเรา แอบแอบแอบ
ฆ่าแม่งเลยไม่ใส่หมวกฟางเหมือนกับอาร์ตอะ
ไม่รู้กูหนีก่อนแหละตอนเนี้ยจริงๆนะครับเราต้องหนีฮะไม่งั้น ผมผมว่าผมตายแน่ๆไปแอบแม่งอยู่ตรงนี้ครับผมว่าแอบแม่งอยู่ตรงนี้รอก่อน เฮ้ยมีปืนบอมผมเอาปืนบอมดีกว่า
เอาไปเลยบาซูก้าทศวรรษ
เล็งก่อนมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยกล้องมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นอยู่
มันน่าจะ หายตัวไปแล้วมันกลัวมันกลัวมันเห็นคนเป็นหมวกฟาง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมวกฟางงั้นดิ
เพราะมีค่าหัวตั้งสี่ร้อยล้านเบบี้
เฮ้ยเจอหนึ่งคนเจอหนึ่งคนครับ ตอนนี้เหลืออยู่ทั้งหมดสองคนอ่ะผมกับเขา อ่าตอนนี้ผมต้องการมากที่สุดคืออาหาร
อาจจะมีเสียงเคี้ยวนิดหน่อยนะผมกินลังกินน้ำแข็งอยู่นะ
ทำไมมีแต่ปืนบอมมาแถวนี้ อยากได้อาหาร เราต้องชนะให้ได้อะตาเนี้ย ผมว่ามันน่าจะเข้าไปในนี้ปะ ในถ้ำเนี่ย
ฆ่าวัวดิเอ้ยไม่ใช่มันไมครับนี่หว่า
ไม่มันไม่ครับ มันอยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอ่ะ
อย่าไปตามหาเฮ้ย
แวบแวบว้าวว้าวเอ้ามันเหลืออยู่สอง
เจอมาแล้วก็แล้วไป
มันอยู่เหลือเหลืออยู่แค่สองคนจะเอายังไงล่ะเฮ้ย
มันกำลังซุ่มยิงอาร์ตเปล่า
ไม่ใช่ละอย่านะเว้ยอย่านะ
ลองอยู่ข้างบนดิข้างบนอ่ะอืม
มีสายฟ้าอยู่ตรงนั้นเอ้ยแม่งเติมพลังแล้ว เอ้ยเขาพลังจะหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห
อ้าวตายเฉยเอ่อจบแล้วนะครับ
เฮ้ยอีก part อีก part อีก
หรือเปล่า
part
ยังไม่จบครับ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารใช่ไหม เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารใช่ไหม ไม่ใช่แล้วอย่างน้อยเมื่อกี้เราก็ได้ที่สองนะ โอเค